เห็นหกกับสาม เห็นหกกับสามแต่อีกตัวหนึ่งเป็นหยัง
มื้อนี้คือพากันมาแต่เช้าแท้
ว้ายกับมันปูมันนอนแต่เศร้านะแต่เมื่อคืนนี่ปุ่นน่ะ
เปลี่ยนเวลามาเนาะก็ได้มาแต่เช้าแล้วจ้ะค่ะ
หม้องปู่นั่งได้ย้ายหาหม้องปานกบ
<laughs> มันแดด
มันแดด เอาเอาอีกก่อนนะเป็นหยังมันคือดับไว้แต่ อืม
สาธุปูครับ
ไปเฮ็ด
ปูเขียนงามงาม
เออให้ปูเขียนแล้วกัน
ปูลง กะละเขียนยันก่อนนะครับ
โอ้ปูเขียนหนังสืองามครับ
เก้า
เก้าแปด
เก้าแปด
แปด
สาม
สาม
แปดสาม
สาม
เก้าแปดสาม
เก้าแปดสาม สามห้า
สามห้า
เลขไทย
เด็กไทย
รวย
สามห้า
ออก เก้าแปดสามรวย
เก้าแปดสามนะครับเนาะ
ห้าสาม
สังเกตเบื้องยันอักขระด้วยครับเออคือจังตัวเลขอีหยังนะครับเนาะ
ปูเขียนให้ตัวแดงจริงๆเด้อพี่น้อง เอฟ ซี งวดนี้ ออกว่าสันปูว่า เขียนกำกับไว้เลยว่าออกว่าสัน ออก นี่แหละครับ
เหยียบไปแล้วเหยียบไปแล้วเอา
อ๋อปูก็ถือไปพร้อมเด้อครับเหยียบไปพร้อม
เหยียบไปเลยครับ ออกออกแล้ว
เออ ไอ้นี่ลูกหลาน มันตัวยังนี่ลูกหลาน
สามห้า
มันยังเลยมันยังเลยนี่
ตัวเลขครับ
บ่มันยังนี่ตัวนี้ ห้าสาม มันตัวยังนี่กูถาม
สามห้า
มันตัวหยัง
แปด
ตัวเลขครับ
ฮะ
ตัวเลขครับ
ตัวเลขอันนี้มันยังนี่
ข้าวสาร
มันยังบ่ไหม
เขาเขา สามห้าเข้า
เขามันยังนี่ลูกหลานนี่ตัวยังนี่
เก้าแปด
เก้าสาม
สาม
มัน
เก้าแปด
มันยังนี่มันตัวยังนี่
สาม ตัวเลขครับ
อันนี้มันยังนี่
เข้า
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 เออ เลขเข่าพี่น้องเสียว
เข่าแล้วเข่าแล้วสามตัวสองตัว
บ่มีนั่นมีตัวนี้แหละเราผู้ให้ ให้ยังไงตัวแท้มันออกสำนีไม่รู้ล่ะ
มันออกครับนี่บอกปู
นี่แหละครับเลขเข้าหอบหมดนะครับนี่มีเข้าหอบ
เอาพร้อมครับพี่น้องซี่
เรียบเลย
เด้อเลขเขาเด้อสามห้า
นั่นล่ะ
อันเท
ผู้ให้ลูกให้หลานมันมีหลายตัวหรอกมีซ้ำนี่ล่ะ ที่บ่ให้ยังหลายตัวแท้ลูกหลาน
ตัวหลายตัวนะครับ
ให้ลูกให้หลานเด้อ จงรวย จงมั่งคั่งสมบูรณ์พูนผลให้มีเคราะห์เข็นเว้นให้ให้หายสามมื้อนี้วันนี้
สาธุ
ให้มีโชคมีลาภก็ให้มีโชคมีลาภรวยยิ่งยิ่งขึ้นไป
สาธุ
จะผมมา จะมาหา อธิมาทานะอากาเสนมาเมตตัญจะ อุอะมนะทัสสะนะมามหังพุทธังภควา นะเมตานะเมตัง อรหังพุทโธนะโมพุทธายะอิอะมนะทัสสะอินะชาลีติ ติชาลีนะ อินะมะ อะมะ อะ วิเสนมามุตตะเสนังธรณีกันตาคงคานาคายะ อินามามหังพุทธัง ขอให้ลูกหลานผู้ข้าเด้อทุกผู้ทุกคนจงมีโชคจงมีชัย เหตุการณ์สิ่งใด ทำการสิ่งใดให้ลูกให้หลานผู้ข้า จงสมความมุ่งมั่นปรารถนา จาก งวดวันที่หนึ่งจนฮอดวันที่เก้าจนฮอดงวดที่เก้า งวดนี้ปู่เสลูกให้หลานสามตัว ให้ได้ซาให้ได้ลือ ปู่มีสัจจะ บ่เคยถิ่มสัจจะ ภายในเก้างวดนี้ปู่สิเอาสามตัวให้ลูกให้หลาน งวดหนึ่งบัดนี้ก็ถึงเวลาที่ลูกหลานรอคอยแล้ว คืองวดนี้ปู่ให้ลูกให้หลานสามตัว เก้างวดนี้มีงวดนี้ปู่ให้ลูกให้หลานสามตัว บ่ต้องแตกแถวเลี้ยงแถวกันใส่ลายลูกหลานเด้อ
สาธุ
เมื่อวันที่ สามทำคำป่วย มือวันที่สาม ขอให้มาโฮมกันอยู่นี่ บูที่ถาสูบยาเคี่ยวหมากน้ำเด้อลูกหลาเด้อ พากันเจ็บ ขันแปด กับขันสามก่อนที่พากันกลับบ้าน ขึ้นไปไหว้พระประธานก็ได้ลูกหลาเด้อ
ขันแปดกับขันสามเนอะพี่น้องที่
ผู้ใดขึ้นไปไหว้ผู้นั้นที่มีโชคมีลาภผู้นั้นที่มีโชคหลาย ผู้ใดบ่ไหวที่ได้ขันแต่ตรงไหนเด้อลูกหลาเด้อ ขอให้ลูกให้หลาน กราบ ไหว้ พุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ ขอให้ไหว้พระประธานเฮาไปใส่มาใส่ลูกหลานมายามใดบ่เคยขึ้นไปกราบไปไหว้จักเที่ยมาทายแล้วกันพากันมิดจัด
ไทยเงียบบ่ปูไทยมีจัด
ขอให้เก็บขันแปด กับขันสาม
เอาขัน
ขันแปดขันสาม
แล้ว
แปดกับขันสามเด้อครับพี่น้อง
ขอให้ลูกให้หลานปู่อยู่ในนี้ ขอให้เป็นแมวเก้าชีวิต ล้มลุกคุกข้านจนเก้าขังเก้าข้าพุ่นล่ะเด้อลูกหลานเด้อ
เก้าแปดสามครับ
วันนี้ เฮามาพากันร่วมถวายตัวนี้ให้พระครูเพิ่น ให้เพิ่นได้สร้าง อยากได้ประตูโขงบ่ได้หยังก็แล้วแต่ลูกแต่เต้าที่สร้างเด้อ ปู่มีหน้าที่ ให้โชคให้ลาภ ปัจจัยปู่ก็มีทำนี่ล่ะให้ลูกให้หลาน เลข กับเข่าอยู่นำกันลูกหลาให้เป็นเข่ากับเลขเด้อลูกหลาเด้อ บัดนี้เฮามารวมใจกันถวายตัวนี้ให้พระคุณเจ้าเพิ่นได้สร้างได้แปลงเนาะลูกหลาเนาะ พระครูเพิ่นไปไสล่ะ
อาจารย์นิมนต์ครับ
ครับเด้อ
ปูปูยกโดนแล้วปู เร็วๆปู โดนแล้ว รับรับ
เก้า แปด สาม
เก้าแปดสาม
สาธุ
สาธุ
สาธุเก้าแปดสามนะครับเด้ออ่า บุญยูฟาบาทพร้อมนะครับฟาบาทก็คือมีหากับสามนะครับห้าสามนะครับอยู่ฟาบาท
นี่ฝาบาทตัวนี้ สาม ห้า
สาม
สามหาครับ
เก้าแปดสาม
สาธุ
ขอถวายสั่งน้ำลูกน้ำเต้าเพื่อเป็น
กับสามห้าครับ
อนุสงส์ไพ่ศาสนาต่อยอดพุทธศาสนาเราลูกหลานเด้อลูกหลาน ลูก จงพ้นภัยพิบัติต่างๆจงชนะหมู่มารทั้งปวงจงขอให้บรรลุทุกสิ่งทุกอย่าง
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้าง ตะขอช้างมงคล นางกวักหนังช้าง มีไว้ติดเนื้อติดตัว จะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดี ดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบน ท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง